บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วันนี้ก็เข้าคอรอมอแล้วก็คือว่าในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้ ท่านที่ เคยไปลงทะเบียนไว้เนี่ยก็ไปตรวจสอบว่าชื่อของท่านนั้นเนี่ยเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มหนึ่งมีนานะคะ ช่องทางที่จะตรวจสอบได้ก็คือที่เว็บไซต์ของกระทรวงการคลังนะคะ บัตร บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช อะค่ะ ตั้งแต่หกโมงถึงห้าทุ่มได้เลยนะคะ
อืม
หรือว่าจะไปตรวจสอบผ่านหน่วยงานที่รับลงทะเบียน เจ็ด หน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นธกส.ออมสิน กรุงไทยนะคะ คลังจังหวัดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดค่ะ แล้วก็ที่ว่าการอำเภอ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด แห่งทั่วประเทศ สำนักเขต สำนักงานเขตกทมด้วย ศาลาว่าการเมืองพัทยา เมืองพัทยาก็ตามวันและเวลาที่แต่ละหน่วยงานเขาจะประกาศให้ไปตรวจสอบได้นะคะ
ค่ะ
หรือถ้ามีข้อสงสัยก็โทรไปที่ call center ของโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ อันนี้คือตรวจสอบสิทธิ์ก่อนนะ ถ้าตรวจสอบปุ๊บในฐานข้อมูลเนี่ยคนที่ได้สิทธิ์เนี่ยมี สิบสี่จุดหก ล้านคนค่ะ
อืม
จาก สิบเก้าจุดหกสี่ ล้านราย
ใช่ใช่ค่ะ
ที่ลงทะเบียนผ่าน สิบสี่จุดห้าเก้า ล้านคน ทีเนี้ยก็จะมีจำนวนที่ไม่ผ่านอยู่ประมาณ
ค่ะ
ห้าล้านห้าหมื่นหมื่นรายนะคะ
ห้าล้าน ค่ะ
อ่า
ห้าล้านเนี่ยไปอุทธรณ์ได้
อุทธรณ์ได้เนาะ
นะคะ อุทธรณ์ได้ก็คือช่วงเวลาหนึ่งมีนาถึงหนึ่งพฤษภาคมสองช่องทางนะคะ
ค่ะ
ก็ไปที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้นะคะ หรือว่าจะทำเรื่องอุทธรณ์ผ่านหน่วยงานรับลงทะเบียนเจ็ดหน่วยงานตามที่ได้บอกไปแล้วอะค่ะ หลักๆก็ธกส.กรุงไทยออมสิน หรือว่าสำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอก็ได้ค่ะ
ค่ะ ก็ลองไปดูนะคะ
นะคะ
ผู้ที่มีรายชื่อก็ยืนยันตัวตนผ่านทางธนาคารต่างๆ
ถูกต้องค่ะต้องยืนยันตัวตนด้วยใช่ค่ะ
ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้คือ หนึ่ง มีนาคม เริ่มใช้จ่าย หนึ่ง เมษายนใช่ไหมคะ
หนึ่งเมษายนถูกต้องค่ะ
อ่า ค่ะ
อุทธรณ์เว็บไซต์แล้วที่ไหนอีกนะดร
ก็ไปที่ธนาคารได้เลยค่ะออมสินกรุงไทยธกส.
ธนาคารนะ อืม
สำนักงานคลังจังหวัด อำเภอ ถ้าอยู่กรุงเทพก็ไปสำนักงานเขตนะคะ อยู่พัทยาก็ไปศาลาว่าการเมืองพัทยาได้ค่ะ
อืม โอเค
นี่คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งตอนนี้หลายคนก็เรียกกันหลายชื่อนะ บัตรคนนั้นบ้าง บัตรคนนี้บ้าง แต่เอาเป็นว่าตอนนี้คือชื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ชื่ออย่างเป็นทางการนะคะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ